สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ฮอดแล้วครับพี่น้องครับอู้แดดขนาดเลย เอารถคันนี้ยังคือมาฮอดที่หลังหมู่หั่น เฮ็ดจังได๋ค่อยสิลงได้ล่ะบัดนี้เอา เห็นก่อไผ่บ่พูดทางลงอยู่พุ่น ไปแล้วพุ่น เอาไปที่เขาไปตั้งใส่ นี่ โอ้นี่บ่ บ่ไกลบ่ไกล
ขึ้นไปบ่ได้มันแคบ
โอ้ติดกับ ริมน้ำ น้ำอาบบ่ต้องห่วงหรอกพี่น้อง
หอนเนี่ยเด้อหัวหน้าบ่มีกกใหม่
แม่นเด้อ
มันปลูกแล้วมันน้ำท่วมเลยครับ
จักสิไปนอนไส
น้ำของปีหาหามาพูดแล้วคอกงัวผม
โอ้
ท่วม
ป่าบ่คักแพงบ่นี่
ปีหกห้าอะไรครับ
ป่าบ่คักแพงติ
บ่ครับปีนี้บ่มี
บ่มีบ่ โอ้ย
ครับปกติก็จังซี่ล่ะ ที่หลายคนนี่แน่จักหน่อย ป้าน่ะหลายคนแล้วมันเอายากมันน้ำมันหลาย
อืมอืมอืม พี่นี่ครับโอ้ หม่องตั้งเวทีอยู่หม่องโน้นๆพี่น้อง นี่หม่องผูกเปเนาะ ในวัด สิไปไส
ผมไปเข้าน้ำผมก็มาปวดท้อง
ว่าสิไปผูกเปไส
จังว่าว่าสิเล็งเอาน้ำมันนี่ซะเด้
โอ้ยมันมีมันมีบ่
ถ้าเขาได้วัด ย่างไปเบิ่งสเวียเบิ่งก่อนเจ้า
อืมอืมหาดู ถ้าคิดอะไรสิลงมา นี่คือหม่องตั้งเวทีพี่น้องเนี่ย สถานที่มาแคบมาหน่อยเนาะเนาะ ยาวไปทางโพ้นพี่น้อง ยาวไปตามสถานที่นี่แหละ สิไปไส สิไปไสหั่น สิได้กินข้าวที่ไปทางไหนหั่น อืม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  ตาตา ทาง หม้องนี้คือสิแม่นดินคูนใหม่พี่น้อง นี่แหละของ นี่บ่จานเฮาเฮาตั้งไว้ที่นี่บ่
แม่นครับ
ตั้งยาวไปทางพุ่นบ่ หันหน้าทางพุ่นบ่โอเคโอเค นี่แหล้วหม้องอาบน้ำก็ได้โอ้ย
เฮ้ยสบายปวดหุ่นรถไปจอดใช่พุ่นพอดีลบพุ่นเลย
อืม
ไม่ต้องว่าน้ำไหลว่าไหล
ลอยเลยนะมัน
คือบ่หม่อมบึบใส่ไหมครับอ่ะ
ป๊า ด น้ำ
ไปเบิ้งนี่ไหม ลง ปั๊บปั๊บปั๊บ
สถานที่เฮามื้อนี้มันคือจั่ง แต่ละมื้อบ่คือกันเว้ย ว่าน้ำเขาเจ้ามันคือใสงามแต่ว่า
เนาะมันเป็นมันเป็นกุดไหม
เป็นตาอาบเนาะ ตาอาบดีวะ น้ำสิอาบดีขนาดนี้ ลงลอยเลย เออ สิย้อนไปนอนพุ่นบ่ผูกเปนอนบ่
ฮะ
ไปผูกเปนอนพุ่นบ่กกไม้
โอ้ยในวัดมันสิเป็นหม่องนอน
โอ้
พ่อใหญ่รัดนี่เราสิไหวบ่
เป็นได จั่งใดก็ว่าซั่น
ฮะ
จั่งใดก็ว่าซั่น
แล้วเป็นตา ตาแล้วนี่ตลอด
โอ้บ่แม่นนอน
เป๊กละ ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
เออ สีเกตสีเกตครับพี่น้องครับ นู่น พื้นที่ยาวนำตะฟัง มองในพูดดินไหมล่ะพี่น้องสีเกตของ เอามาอย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มันนี่เป็นงาน วัด แต่ก็ปิดวิกคือเก่าแหละ
อย่าไปบีบเด้ออายเขา ไปเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ยังคือเป็ดนี่แหม เขาบักซ่าละมวนก็ดอก เขาเบิด ขวาของมันตีปากกูเนี่ย
ฮะ ว่า โอ้ย เขาเจ้าสีน้ำเพิ่งฝนตก
ฉีดน้ำครับ
สีน้ำนะ
มองนี่มองไว้ทางน้ำแข็งไปหรือมั้ง
อืม เอาทยอยขึ้นมาทยอยขึ้นมา
หน้าเวทีคือสิยืน
พูดอาหารหนานะพูด
หันหน้าจะเป็นเพราะว่ามันมีหาคา
น่ะ แม่น บ้านแนวก็คือนี่
เมืองห้าม
ยังก็
กุดเมืองห้าม
กุดเมืองข้าง
ห้ามห้ามพ่อโนโนสลามเมื่อมา
กุดเมืองห้าง เมืองห้าม กุดเมืองห้ามครับพี่น้องครับมัน ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตำบลนี่ก่อน
แม่นตำบลเดียวกัน
โอ้ตำบลเดียวกัน
อำเภอยางชุมน้อย
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้ออยู่ที่กุดเมืองห้าม ตำบลกุดเมืองห้าม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจมาแรงนี่เด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับ